สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนสามารถพูดภาษาแปลกๆ ที่เป็นภาษาของทูตสวรรค์ได้ เหมือนกับอัครทูตเปาโลจริงหรือ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 1 อัครทูตเปาโลบอกว่า แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้ทั้งภาษามนุษย์และภาษาทูตสวรรค์ แต่ถ้าปราศจากความรัก ข้าพเจ้าก็เป็นแค่ฆ้องหรือฉิ่งฉาบที่กำลังส่งเสียง เปาโลไม่ได้กำลังพูดว่าตัวเองพูดภาษาทูตสวรรค์ได้จริง แต่กำลังใช้คำพูดเกินจริงเพื่อย้ำว่า ต่อให้เรามีความสามารถฝ่ายวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าไม่มีความรัก มันก็ไม่มีคุณค่าอะไร ความรักคือหัวใจสำคัญ ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่การแสดงออก ไม่ใช่ของประทาน แต่คือชีวิตของพระเจ้าที่สำแดงผ่านเรา ฉะนั้นความหมายจริงๆ ตามบริบทใน1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 1 น่าจะแปลเป็นอย่างนี้ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 1 ถึงแม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆ ที่เป็นภาษาของมนุษย์ได้ทุกภาษา หรือแม้กระทั่งพูดภาษาทูตสวรรค์ได้ แต่ถ้าไม่มีความรักอยู่ในใจ ของประทานเหล่านั้นก็ไม่มีความหมายเลย ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนแค่เสียงฆ้อง หรือฉิ่งฉาบที่ดังเอะอะ ไม่มีคุณค่า ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ฝ่ายวิญญาณกับใคร ฆ้องหรือฉิ่งฉาบสามารถส่งเสียงดังได้ แต่มันไม่สามารถปลอบโยนหรือเปลี่ยนแปลงใครได้ เช่นเดียวกันของประทานที่ปราศจากความรัก ก็เป็นเพียงเสียงที่ไม่สัมผัสหัวใจใครเลย แต่ความรักต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ ใจความสำคัญที่ชัดเจนของข้อความนี้คือ ความรักสำคัญกว่าของประทาน การพูดภาษาทูตสวรรค์เป็นการเปรียบเทียบ ไม่ใช่ประสบการณ์จริง ของประทานที่ไม่มีความรักเท่ากับเสียงที่ว่างเปล่า ของประทานที่มาพร้อมความรัก เท่ากับสร้างชีวิตคนอื่นได้ เปาโลไม่ได้หมายความว่าเขาพูดภาษาทูตสวรรค์จริงๆ แต่เขากำลังแสดงให้เห็นว่าต่อให้เขาจะมีความสามารถพิเศษ หรือของประทานฝ่ายวิญญาณที่ยิ่งใหญ่เพียงใด แต่ถ้าไม่มีความรัก สิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีค่าอะไร ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 2 ถึง 3 ได้บอกว่า ต่อให้ข้าพเจ้ามีของประทานในการเผยพระวจนะ สามารถหยั่งถึงข้อล้ำลึกทั้งปวง และความรู้ทั้งสิ้น และต่อให้ข้าพเจ้ามีความเชื่อที่เคลื่อนภูเขาได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไร ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้คนยากไร้ และยอมพลีกายให้เอาไปเผาไฟ แต่ไม่มีความรักก็เปล่าประโยชน์ ความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียน เพราะพระเจ้าคือความรัก และความรักของพระองค์ถูกใส่ไว้ในใจของคริสเตียนผู้เชื่อ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างบริบูรณ์แล้ว เปาโลต้องการให้เรารู้ว่าของประทานยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ประทานให้กับพวกเรา คริสเตียนผู้เชื่อทุกคนเท่าเทียมกันเรียบร้อยแล้วนั้น คือความรัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ยั่งยืนและสำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียน ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 13 ได้บอกว่า ฉะนั้นสามสิ่งนี้ยังคงอยู่ คือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าอวยพรครับ